ครับยังอยู่ในเรื่องของน้ำท่วมกันน้ำท่วมภาคเหนือแต่ว่าท่าน้ำใจบ้านเราก็ส่งไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ถูกต้อง
เทเทศบาลเมืองคลองแหจับมือกับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาหาดใหญ่คลองแหครับเชิญชวนชาวหาดใหญ่และกับพื้นที่เคเคนี่มารวมกันส่งธารน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ซึ่งเทศบาลเมืองคลองแหนะคะรวมกับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะสาขาหาดใหญ่หรือว่าที่บิ๊กซีคลองแหนะคะก็มีการเปิดจุดบริจาคเงินข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มตลอดจนของใช้จำเป็นต่อการดำรงชีพค่ะเพื่อจะส่งต่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมหนักโดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะเขาก็เอาสิ่งของไปรวมกันบริจาคกันอย่างต่อเนื่องเรื่องนี้นายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหบอกว่าการเปิดรับบริจาคในหนนี้เนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนไทยที่จะไม่ทอดทิ้งกันในเวลาที่ยากลำบากในนามของชาวหาดใหญ่ก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัยโดยสิ่งของบริจาคก็จะจัดส่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการดำรงชีวิตในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายลงโดยเร็วนั่นเองค่ะลองฟังเสียงของท่านนายกเทศมนตรีเลยค่ะ
ที่มาที่ไปนะครับในการที่มาจัดในการรับบริจาคในครั้งนี้นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับนายกก็ได้ไปนำนักเรียนนะครับไปแข่งทักษะวิชาการนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ได้รับข่าวว่านะเชียงรายเรานะครับเชียงรายที่ไปแข่งทักษะวิชาการมานะเกิดอุทกภัยนะครับน้ำท่วมรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับในการที่จะมารับบริจาคในครั้งนี้เทศบาลเมืองคลองแหร่วมกับบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีคลองแหนะครับนะเรามาร่วมบริจาคนะครับเพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้นะครับ ไปบริจาคนะครับให้กับจังหวัดเชียงราย ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่น้องในจังหวัดเชียงราย นะที่เกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ
ด้านนายสถาพรศรีสัจจังศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์หนึ่งในประชาชนชาวหาดใหญ่ครับที่เดินทางนำสิ่งของมารวมบริจาคกล่าวว่าเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายในวันนี้เนี่ยสร้างความเสียหายกับชีวิตและการทรัพย์สินของชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยครับวันนี้เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือก็เลยมารวมบริจาคสิ่งของด้วยและก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่ส่งไปถึงพี่น้องที่กำลังยากลำบากอยู่ครับไปฟังเสียงกันเลยครับ
ครับก็คือบังเอิญทราบข่าวว่าทางเทศบาลคลองแหนะฮะเขาได้ จัดรับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องการช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายนะฮะก็เลยผมอยู่ใกล้ๆนะฮะก็เลยถือโอกาสได้มาร่วม แสดงความเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมชาตินะ ชาวเชียงราย เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็ผมคิดว่าถ้าช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะฮะ คนปากใต้เราคนหาดใหญ่เรามีน้ำใจไหลเชี่ยวอยู่แล้วนะขอเรียนเชิญนะฮะมาร่วมกันถ้าอยู่ใกล้ๆที่ไหนก็ไปบริจาคที่นั่น แต่ว่าตอนนี้ทางทางเทศบาลคลองแหนะฮะมารับบริจาคอยู่ที่ที่หน้าบิ๊กซีคลองแหถ้าถ้ามีเวลาก็ขอเรียนเชิญเลยครับครับครับ
นอกจากนี้ครับหากประชาชนไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่จุดรับบริจาคของเทศบาลเมืองคลองแหนะครับก็สามารถที่จะรวมบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคของเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เช่นเดียวกันครับมันปลื้อก็แล้วแต่ครับเมื่อปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการนำสิ่งของบริจาคถังมดถังเพไปร่วมกันไหว้ที่เทศบาลเมืองคอหงเพื่อที่จะคัดแยกจัดแบ่งและก็มีการปล่อยขบวนคาราวานนำท่านนำใจในนามของประชาชนชาวหาดใหญ่นะครับเพื่อส้นส่งไปที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายในวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณบ่ายโมงครับ
เพราะฉะนั้นว่างอีกถึงวันนั้นเนี่ยนะคะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะรวมกันส่งทานนำใจเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายด้วยการทางบริจาคเงินนะคะหรือว่าสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นได้ที่ลานจอดรถบิ๊กซีคลองแหตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือว่าจะไปที่เทศบาลเมืองคอหงก็ได้ค่ะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนนี้ช่วงเวลาที่แปดทั่วเช้าไปจนถึงสองทุ่มไม่เว้นวันหยุดราชการเลยไปได้ทุกวันเลยนะคะหรือว่าจะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่
ครับ ใช่แล้วนะครับ อืม
Facebook เทศบาลเมืองคลองแหแล้วก็เทศบาลเมืองคอเทศบาลเมืองคอหงนั่นเองค่ะสามารถติดตามได้ทางสองช่องสองช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคลองแหหรือว่าทางคลองหงทางสองจุดก็คือสามารถไปบริจาคได้
ได้หมดเลย ใช่แล้วครับตอนนี้ยังเหลืออยู่สามวันนะก็คือสิบหกนะสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปด
สามวันด้วยกันนะครับใครที่จะสะดวกเดินทางไปก็เดินทางไปได้เลยตั้งแต่สองจุดนะครับ
ถูกต้องค่ะ